ว้าวของฟรี 2 ชิ้นวันนี้ เท่สุดๆไปเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นแว่นตาสีม่วงแบบนี้ มาจากแบรนด์ H&M นั่นเอง และชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตว้าว หนาวสุดๆไปเลย สีม่วงจากแบรนด์ H&M เช่นกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี 2 ชิ้นนี้ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆใน 5 นาทีก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะน้องๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่แป้งทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ชุดนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายตามหน้าปกเลย เท่สุดๆไปเลยค่ะ เราไปดู map ที่ต้องเล่นกันเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ กับแบบนี้เลย
Okay.
เมื่อน้องๆนะคะเข้า map มาแล้วก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ จะยืนแบบพี่แป้งเลย จากนั้นนะคะเดินตามลูกศรของเขาได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะให้เป็นการพูดคุยนะแล้วเขาก็จะอธิบายให้น้องๆฟังค่ะว่าน้องๆจะต้องทำยังไง ให้น้องๆนะคะวิ่งมาตรงลูกบอลตรงนี้เลย จากนั้นนะคะก็กดค้างไว้นะ เราก็เก็บตรงนี้ตรงนี้ มันจะมีของ drop นะคะน้องๆ ซึ่งเราจะต้องเอาของ drop ตรงนี้นะคะ ไปทำภารกิจต่อไปนั่นเอง ตรงนี้พี่แป้งได้สีแล้วนะ จากนั้นนะคะน้องๆก็ดูว่า เฮ้ย ในนี้มีลูกบอลกี่อันก็สามารถไปดูได้นะคะ เดินหาได้ทั่ว map เลย และชิ้นนี้นะคะ จะเป็นชิ้นที่3น้องๆเห็นด้านซ้ายไหมว่าเรา drop ของอะไรมาแล้วบ้าง มันจะขึ้น1/1 1/1 1/1 แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ได้ครบแล้วทั้งหมด 3 ชิ้น เราจะไปผลิตเสื้อกันนั่นเอง ซึ่งการผลิตเสื้อนะคะน้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาเลย มันจะอยู่ตรงกลางนะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะกด E ได้เลย แล้วก็กดตรงเสื้อนะคะ นี่แล้วก็กดดีไซน์เลือกสี แล้วก็เลือกเนื้อผ้าที่เราไป drop มาเมื่อกี้นะ จากนั้นกดสร้างได้เลยค่ะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะน้องๆให้เขาแบบสร้างเสื้อผ้าให้เราก่อน จากนั้นนะคะเราได้ของมาแล้วน้องๆจะย้ายมันไปไว้ที่คลังก็ได้หรือจะสวมใส่เหมือนพี่แป้งก็ได้กดสวมได้เลย ถ้าตอนนี้มันไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงถึงจะรับของได้ให้น้องๆนะคะวิ่งมาคุยนะคะ หรือทำตามลูกศรที่ตัวเองได้นะ น้องๆต้องวิ่งตามลูกศรไปนะคะ จนกว่าภารกิจของน้องๆจะเสร็จพี่แป้งก็คุยกับคนนี้นะคะแล้วก็กดต่อไปต่อไปเน็กๆแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ มันก็จะได้แล้วเรียบร้อยนะคะกับแว่นตานะคะ H&M นั่นเอง จะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้เลย บอกนะใช่ไหมว่าง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเฮ้ย มัน drop แบบนี้แล้วมันได้จริงมุ้ย ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้แว่นตามาแล้วบอกเลยว่าง่ายมากๆ แล้วก็เท่ด้วยนะ มันจำกัดเวลานะน้องๆรีบมาเอาเด้อ และชิ้นต่อไปก็จะเป็นเสื้อกันหนาวนั่นเองบอกเลยว่าไม่ยากนะคะ ให้น้องๆดูด้านซ้ายมือนะว่าตอนนี้นะคะ เราผลิตเสื้อไปแล้วนะคะ ต่อไเราจะต้องผลิตกางเกงนั่นเอง ตอนนี้นะคะมันก็ขึ้น0/1 0/1 0/1 นะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะ ว่าการผลิตกางเกง และเราจะได้เสื้อจะต้องทำยังไง ให้น้องๆนะคะ ไปที่วงกลมเหมือนเดิมให้เรานะคะ กดค้างไว้ มันก็จะ drop ของของเรา เราจะต้องไปผลิตกางเกงค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่แป้งก็ได้สีมาแล้วนะ คือสีเขียวหรือสีฟ้าวะตาบอดสีปะเนี่ย จากนั้นนะคะเราก็เก็บให้ครบทั้ง 3 อันเหมือนตอนแรกที่เราผลิตเสื้อได้เลยน้องๆสามารถกระโดดขึ้นมาชั้น 2 ได้นะคะ ก็จะมีลูกบอล drop อยู่แบบนี้ทั่ว map เลย ตอนนี้นะคะเลเวลพี่แป้งก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นเลเวลที่ 1 นั่นเอง ซึ่งน้องๆทำแบบพี่แป้งก็จะเลเวลขึ้นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหาลูกบอลชิ้นสุดท้ายกัน แล้วเราจะไปผลิตกางเกงกันค่ะ ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ได้ลูกบอลลูกสุดท้ายแล้วนะ นี่ก็ได้ชิ้นส่วนของกางเกงมาแล้ว จากนั้นนะคะเราก็ลงไปผลิตได้เลย ขั้นตอนการผลิตก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ กดกางเกงเลือกดีไซน์ แล้วก็เลือกสีเลือกเนื้อผ้าที่เราไป drop มาเมื่อกี้นะ จากนั้นกดสร้างได้เลยค่ะ พอได้แล้วก็กดสวมใส่ได้เลยนะคะน้องๆ จากนั้นตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ใส่เสื้ออยู่นะ เรานะคะสามารถที่จะ trade ของได้นะ นั่นคือแกนหลักของเรา เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะ ว่าการที่เราจะได้เสื้อกันหนาวหรือแจ็คเก็ตเนี่ยจะต้องทำยังไง ตรงนี้นะคะ ระบบ trade ให้น้องๆกด on ไว้นะ อย่าปิดเป็นแบบพี่แป้งนะคะ ไม่งั้นน้องๆจะกด trade กับเพื่อนไม่ได้นะ ซึ่งหากน้องๆกด on เนี่ยจะขึ้น trade อยู่บนหัวนะ ที่เป็นสีม่วงๆเดี๋ยวพี่แป้งจะทำให้ดูค่ะ วิธีการทำก็คือให้น้องๆกด on นะคะ ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมว่าพี่แป้งมี trade อยู่บนหัว ถ้ากดปิดก็จะไม่มีนั่นเอง ซึ่งวิธีการรับเสื้อเนี่ยคือเราต้อง trade ของที่เราผลิตมากับเพื่อนนะคะน้องๆ ซึ่งน้องๆก็ดูนะคะว่าใครนะคะที่ตอนนี้พร้อม trade กับน้องๆ จากนั้นให้น้องๆกด E นะคะ แล้วก็ trade กับเพื่อนได้เลย หากน้องๆกดที่เพื่อนแล้วเฮ้ยทำไมเพื่อนมันไม่รับ trade เรา เราก็แค่วิ่งหาคนอื่น ให้เพื่อนนะคะ trade กับเราให้ได้นะ หรือหากน้องๆนะคะ เข้ามากับเพื่อนนะคะ น้องๆก็สามารถ trade กับเพื่อนที่น้องๆเข้ามาเล่นได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะพี่แป้งก็จะกด trade กับเพื่อนนะ พอกด trade กับเพื่อนเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะให้น้องๆกดรูปบวกแล้วก็คลิกที่เสื้อของเรา นี่สามารถ trade กางเกงได้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะกดเครื่องหมายถูกแล้วก็ดูนะคะว่าเขาจะยอม trade กับเราไหม จากนั้นเขาก็ให้เรารอนะคะ พอมีคนรับนะคะก็คือ trade ให้สำเร็จสมบูรณ์ จากนั้นน้องๆก็จะได้แล้วนั่นเองก็คือเสื้อกันหนาว H&M ค่ะ มันก็คือการที่เราจะต้อง trade และผลิตเสื้อผ้านะคะมา trade กับเพื่อนนั่นเองนะคะ ถึงจะได้นะคะของชิ้นนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าได้จริงไหม ว้าว และตอนนี้พี่แป้งก็ได้เสื้อและแว่นตามาแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่าง่ายมากๆ พี่แป้งสอนละเอียดมากๆนะ บอกเลยว่าแว่นตาสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลย เจอแจ็คเก็ตอันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ของมันต้องมี อย่าลืมมาเอานะ มันจำกัดเวลา 2 วันนะคะ บอกแล้วว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนี่ก็ใส่ผู้ชายให้ดูเลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย